โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
รู้สึกแบบว่า
ไปเชิญมาในเหรอคะ
ห้าสิบมันจะมาอะไรอ่ะ
รู้สึกรู้สึกหัวใจเหววะแล้วห่อเหี่ยวหัวใจจังเลยว่ะควรทำยังไงดีวะ
ต้องเป็นยังไงอ่ะ เขาไม่สนใจเหรอนะ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า แล้วมันเกิดอะไรทำไมไม่รู้สึกแบบนั้นล่ะ
เออพุดดิ้งก็ไม่รู้เหมือนกันนะรู้สึกอยู่ดีก็รู้สึกแปลกๆไงไม่รู้อ่ะ
แปลก
อืม
ทะเลาะกันเหรอ
ไม่ได้ทะเลาะกันอ่ะมันเหมือนแบบว่า
ๆห่างเหินเหรอหรือว่า
เออมันเหมือนห่างๆนิดนึงอ่ะ
งั้นก็ต้องทำให้ไม่ห่าง
อย่างเช่น
เข้าไปหาเขาเลยนะ
เนื้อถูกต้อง
อ้าวเมื่อกี้ก็เจอกัน
ไปเลย
เมื่อกี้ก็เจอกันแต่ก็ไม่ค่อยได้คุยเขาอยู่กับแก๊งไงแต่ว่าหมายถึงแบบอย่างอย่างเวลาอื่นๆอะไรเงี้ยแค่แบบว่าปกติเป็นกันไหมแบบถ้าสมมติว่าเราจะไปนอนอะไรเงี้ยก็คือแบบก็ไปเลยอะไรอย่างงี้ป้าหรือว่าแบบ ถ้าอยากเจออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราบอกว่าอยากเจอและไม่สิถ้าสมมติว่าเธอสองคนมีคนบอกว่าอยากเจออะไรอย่างเงี้ย เธอจะไปเจอป่ะ
ถ้าหนูอยากเจอหนูก็ไปดู
ก็เจอ แต่ว่าเราต้องว่านด้วย ต้องรู้ด้วยว่าเราว่านหรือเปล่า
อืม
ถึงแม้เขาอยากเจอแต่เราไม่ว่านก็ไม่เจอ
หนูรู้แล้วว่าพี่เป็นอะไร อาการแบบนี้เป็นอาการของ คนข้างรัก แน่เลยใช่เลย
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ปุ๊กดิ้งนะอาการทั้งรักอ่ะ
ฮะ
ข้างรัก พี่คิดถึงเขาตลอดเวลาเลยเหรอ
ไม่ใช่มันไม่ได้ตลอดเวลาแต่หมายถึงว่าแบบ ไม่รู้ว่ะรู้สึกไงก็ไม่รู้ว่ะ อ่ะ พูดไม่ถูกว่ะ
ก็นั่นแหละพอพี่ตัวห่างเขาพี่ก็เป็นแบบนี้ขั้นเนื้อ
ไม่แต่ว่าพี่ไม่ได้อยากอยู่ด้วยตลอดเวลานะเว้ยปกติพี่แบบว่ามีคนคุยพี่ก็ไม่ได้อยู่ตลอดเวลานะแต่พี่แค่แบบ บางทีมันก็แบบว่า ไม่รู้อ่ะมันมันมันหลายรอบจนแบบว่าเอ๊ะ หรือว่าเราแบบว่า ใช้คำพูดไม่ถูกว่ะ
หนูก็ไม่ได้อยู่ด้วย กันตลอดเวลาด้วยนะ
ใช่เพราะปกติพุดดิ้งอ่ะ ไม่ต้องอยู่ตลอดเวลาก็ได้แต่แค่แบบว่า
แชทหากันแบบเนี้ย
เออหรือไม่ก็แบบถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยแบบก่อนที่จะไปก่อนที่จะไปพักอะไรเงี้ยก็แบบมาเจอแป๊บนึงหรืออะไรแป๊บนึงอะไรเงี้ยเข้าใจปะ
อือหือ
คือวันก่อน
แล้วเขาไม่ทักเลยเหรอ
ทักไหมอะก็มีทักบ้างอ่ะเดี๋ยวเราทำไลฟ์ให้ฟังเลยตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เริ่ม แม่งเฟย์พี่ขอร้องนะห้ามเหยียบหน้าพี่นะเว้ย
อืม แล้วพี่น้ำมาเถอะเดี๋ยวหนูฟังก่อน
ไม่ก็ก็ก็คือก่อนหน้าเนี้ยแบบว่า มันก็มีช่วงหนึ่งที่แบบเราสนิทกันใช่ไหมก็ตัวติดกันอะไรเงี้ยเออแต่ก็ก็เข้าใจซึ่งจริงๆแล้วอะพุดดิ้งอะไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจำเป็นที่จะต้องแบบตัวติดตลอดเวลา อันเนี้ยคือแบบไม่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 จำเป็นตัวติดตลอดเวลาคือพุดดิ้งแค่เป็นเป็น feel แบบว่าทำยังไงก็ได้ให้รู้ว่าแบบ มีแบบว่าเหมือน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 มีความรู้สึกหรือหรือมีกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ปะ แต่เข้าใจว่าตอนแรกมันอาจจะไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่ารู้สึกมากไม่ได้เข้าใจปะ เออแต่ว่ามันก็จะมันก็มีแค่มีตอนหนึ่งอะไรอยู่ดีเขาก็ไล่พุดดิ้งแล้วพุดดิ้งก็เลยออกไปอะไรเงี้ยเออแล้วพอเข้ามาเขาก็ดูแบบเขาก็ดูแปลกเขาก็ดูแบบว่าเออดูแบบดูสนใจมากขึ้นใช่ไหมแล้วก็พอพอพอเปลี่ยนสถานะเป็นเป็นแบบเป็นคนคุยกันอะ คือตอนนี้คือตอนนี้ก็คุยกันอยู่แหละแต่พอเปลี่ยนเปลี่ยนสถานะเป็นคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ ก็ไม่รู้อะบางวันก็แบบไปนอนก็ไปเลยนึกออกใช่ปะคือพี่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ไงมันอาจจะแบบไม่ชินอะหรือเปล่า
เขาไม่บอกฝันดีเลยเหรอ
มันมันก็บอกบ้างแล้วก็ไม่บอกบ้างนึกออกไหม
แล้วพี่พุดดิ้งบอกเขาทุกครั้งเลยเหรอ
ตอนแรกๆอะบอกแต่พอเขาเริ่มไม่ทำพี่ก็ไม่ทำ
เนอะเขาก็คงคิดเหมือนพี่เหมือนกันเนี่ย เพราะเพราะพี่สองคนที่สายคล้ายกัน แล้วทีนี้ พอต่างคนต่างไม่ทำก็ กลายกลายเป็นเหมือนไม่สนใจกันเลย หนูหนูว่าบางทีพี่ก็ต้องยอมเขาบ้าง แล้วนี่พี่แวนเขาทำอะไรอยู่ฮะ
ก็น่าจะจัดการคนอยู่นะดูในทวิตเดียว
ตอนตอน ใช่ ตอนนี้เขาตีตำรวจมันถ่ายรูปส่งมาแล้วแต่ว่า
เออ
ก็ไว้น่าจะไม่ว่า
คือคือพอยของพุดดิ้งอะแค่แบบ อันนี้แค่แบบปรึกษานะแบบว่าเรานี่อะไม่ได้ไม่ได้เรียกร้องที่จะแบบว่าที่จะต้องแบบอยู่ด้วยตลอดเวลาเว้ยอันนี้อยากให้เข้าใจพอยตัวนี้ด้วยแบบไม่ได้เป็นคนที่แบบต้องตัวติดกันตลอดเวลาหรือว่าแบบอะไรอย่างนั้นนะเข้าใจใช่ปะแต่แค่แบบมันจะมีบางบางพอยที่แบบว่า ยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าเหมือนมีกันอยู่นึกออกใช่ปะ เพราะปกติอะเวลาแบบว่าพุดดิ้ง เจอใครอะไรอย่างเงี้ย พุดดิ้งก็ตอบไปเรื่อยใช่ปะล่ะแต่แค่ตอนนี้แม่ง เราก็แบบไม่ได้ไม่ได้แบบว่าไปอะไรกับใครอะนึกออกไหม
หนูว่าพี่คงอยู่ที่คนนี้นะแม่
แต่ตอนนี้ก็แอบคิดๆว่าแบบ ถูกทำถูกปะวะแอบรู้สึกว่าแบบ แม่ง เข้าใจใช่ไหมเพราะบางทีมันก็แบบเออเดี๋ยวก็บอกบ้างไม่บอกบ้างคือแบบบางทีเราก็เห็นคนอื่นเราก็อิจฉานะเว้ยเข้าใจปะ
อื
ก็เข้าใจแหละมันเป็นแค่สถานะคนคุยมันไม่ใช่แบบว่าเป็นแฟนกันเข้าใจใช่ปะมันก็เลยแบบว่า ยังไงวะ ยังไงวะ
แล้วมันจะเปลี่ยนสถานะได้ไงพ่อก็ไม่คุย
ก็แอบคุยอ่ะ
โอ้สิเขาอาจจะเกรงใจ พ่อพี่ด้วย
เรือเชื่อ
เขาเลยไม่กล้าคุยไหม
ไม่ไม่ไม่ พี่พูดตอนเนี้ยไม่ได้แบบว่าจะพัฒนาขึ้นไปแต่หมายถึงว่ามันก็มีทุกวิธีหรือเปล่าอ่ะสุดท้ายแล้วเราก็แอบเจอกันได้มิเกลก็เคยไปแอบเจอใช่ปะล่ะ
เขาหนักจะทราบ
ใช่
พุดดิ้งก็คือไม่ใช่พุดดิ้งไม่ยอมนะพุดดิ้งก็ไปยอมแบบเปลี่ยนปลอมตัวนู่นนี่นั่นไปเจอไปอะไรอย่างนี้เลยนะแบบเออคืออย่างน้อยแบบวันหนึ่งก่อนไปก่อนไปพักก็ยังดีแบบว่า
แล้วเขาอยากเจอไหม
เจอสัก หนึ่งนาทีหรือว่าหนึ่งนาทีครึ่งหรือสองนาทีอะไรอย่างเงี้ยก็พอ
เขาอยากเจอเราไหมอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาอยากเจอหรือเปล่าบางทีก็ก็อย่างเมื่อคืนใช่ไหมอ่ะไหนลองอ่านแล้วประมวลผลให้หน่อย คือเมื่อคืนเขาทักมาว่า คือเมื่อคืนตอนเรางานร้านใช่ไหมน้องเฟย์แล้วก็เขาก็เหมือนมี story ใช่ไหมเหมือนเขาก็ตีเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้แหละ แล้วแบบ แล้วแบบว่าเขาก็ทักว่าแบบเออเหนื่อยจังเลยนู่นนี่นั่นนู่นอะไรอย่างเงี้ย เออแป๊บนึงขอเรื่องก่อน
เรื่องนั้นเขาเขาอยากได้กำลังใจจากพี่
เราเราเราก็เลยบอกว่าเออไปพักไหมอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็บอกว่าบอกว่ายังเหนื่อยแต่ว่ายังอยู่ก่อนอะไรประมาณนี้พี่ก็เลยบอกว่างั้นเจอไหม เออ
เอ๊ะ
แล้วเขาก็เหมือนพูดประมาณว่าแบบว่า แป๊บนึง หาก่อนนะ
โกโก้กัน
ไม่หนูว่าเขาก็สนใจพี่นะนะนะจริง
นี่ไงเขาก็ถามนี่พี่ก็ถามว่างั้นเจอไหมเขาบอกว่าเจออะไรแล้วก็บอกว่าเออไม่เจอก็ได้เขาก็บอกว่า อยากเจอเหรอเดี๋ยวคอไปแต่ก็งงว่าเดี๋ยวคอไปก็ไม่เห็นคอมาเนกอะไหม
เดี๋ยวคอไปนะ
เขาลืมเราเหรอ
เราเมื่อวานงัดร้าน
แต่ก็ไม่เห็นคอไม่เห็นคอ
เราก็โกรธเขาสิแล้วเรางอนเขาไหม
พี่พี่ก็ไม่ได้งอนอ่ะเพราะว่าพี่ก็ไม่อยากงอนอ่ะ
แล้วเคยงอนกันไหม จะได้รู้ไงว่าเขา
มันเคยงอนแล้ว
เขาจะงอพี่ไหม ลองให้เขาพิสูจน์ดูไหมน่ะ ลองงอนแกล้งงอนน่ะ นะแมว
อะไรนะ
ลองแกล้งงอนดูเขาดูแมว
นั่นแหละ ไม่รู้อ่ะพี่ไม่อยากแบบไปเล่นกับความรู้สึกนึกออกใช่ป่ะเดี๋ยวพอไปแกล้งคือพี่อะเคยงอนรอบนึงตอนนั้นอ่ะตอนที่แบบ ก็พี่ก็งอนเลยพี่ก็ออกออกไปเลยอ่ะกดออกเลยอ่ะ
แล้วเขาง้อไหมน่ะ
เขาก็มาอีกวันหนึ่งเขาก็ง้อ เพราะวันนั้นมัน FiveM มันเน่าไงแล้วเหมือนก็อะไรก็แล้วพอนั่นแหละแล้วมันก็จะมีแบบมาเรื่อยๆแบบเดี๋ยวบางวันก็บอกฝันดีเดี๋ยวบางวันก็
แต่
หายไปเลยแบบตมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ อืมไม่รู้อ่ะ เขาอาจจะพยายามและอาจจะพยายามได้แค่นั้นหรือเปล่า
หนูหนูว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าพี่ต้องพูดหรือว่าต้องบอกหรือเปล่าว่าพี่แบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยพี่ลอง
เออใช่
เราต้อง
คุยกับเขาแบบนั้นน่ะ
ตอนนิสัยพี่ไม่ค่อยอยากไป
เนอะ
control ชีวิตใครเลยอ่ะ
บางทีผู้ชายมันก็โง่
ใช่บางทีผู้ชายมันโง่
เนอะมันโง่โง่เบ้อเบ้อมึนมึนมันต้อง
จริง มันยังไม่รู้เลยเราโสดมันบางทีอ่ะ
เออ ใช่ ต้องสั่งสอนนะแบบนี้นะ
อุ๊ยเราไม่เคยเจอแบบนี้เลยอ่ะทำไมมันรู้สึกแบบเหนื่อยหัวใจจังเลยอ่ะ
ไม่เหนื่อยเราต้องเป็นคนคุมเกมใช่
เห็นไหม ใช่เรามันต้องเป็นทงตรงเต็มเราห้ามเหนื่อย
เออ
เอ้าขนาดบอกว่าให้มาเจอยังไม่เจอเลยเมื่อวานอ่ะ
ไม่เจอก็โกรธเลยนะ
เขาไม่ว่าง
ไม่เอาถ้าโกรธมันก็ดูเป็นคนงี่เง่าเกินนะดีเอาดีปกติพี่ไม่ค่อยโกรธอ่ะ
ก็พูดกับเราไว้ทำไมผิดคำพูดล่ะ เอาแล้วพูดทำไมก่อน
เอาก็เราปรึก
ให้ความหวังเราเหรอ
ก็ปรึกษายังไงแต่เราแค่แบบถ้ารู้สึกว่ามันแบบ เหนื่อยเกินเราก็คิดว่าเราจะแบบ ยอม
เอ้าปกติพี่ไม่ยอมใครด้วยซ้ำทำไมถึงยอมอ่ะ
ยอมหมายถึงว่าถอยออกมาประมาณนี้ไงแบบ
จะถอยทำไมวะ
ก็กลับไปเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย
ไม่ถอยแล้ว มีแต่ต้องเดินหน้าเข้าไปเท่านั้น
ใช่
ใช่
พุ่งชนไปเลยนะ
เดินพุ่งหนาวเดินพุ่งหนาว เราให้ยับเลย
เอ้าแล้วเธอส่งคนโดนแบบนี้บ้างเธอทำไงอ่ะ
ก็ไม่แคร์หาใหม่ดีกว่า ไม่อยากตามใครอ่ะ
อ่ะเห็นไหมล่ะ
ถ้าเป็นหนูไงแต่มันไม่เหมือนกันแต่ละคนน่ะ
ก็ปกติพี่ก็ไม่เคยตามใครเข้าใจปะ
เธอ
แต่พี่แวนมัน
หนูว่า
เมาซั่ว
ใช่เหรอหนูไม่ได้รู้จักเขามาก่อนก็ต้องถามมิเกลว่ารู้จักเขามาก่อนไหม
หนูรู้จักแต่ว่ามันมันชอบกระทืบหนูนะ มันปากไม่ค่อยดีนะไม่แวนอ่ะ
เขาก็กระทืบพี่พี่พุดดิ้งตลอดหนูเห็นแทงเราแทงเรา
หร อพี่มุกนิ่งโดนกระทืบเหรอ
เนอะเห็น
ใช่ก่อนหน้านี้โดนแต่พักหลังมันไม่ทำแล้ว
อืม ดีที่เขายังเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อพี่ได้ ก็ถือว่าโอเคอยู่
นั่นแหละแต่พุดดิ้งอ่ะไม่ใช่คนที่แบบว่าต้องอยู่ตัวติดตลอดเวลานะเว้ยคือแบบบางทีแค่ไปเจอแป๊บหนึ่งแล้วก็เออก็ก็ก็ที่เหลือพุดดิ้งก็ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนอยู่กับแก๊งอยู่อะไรก็ได้แต่แค่แบบอย่างน้อยมันก็ต้องควรจะมีเวลาแบบว่าหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะไปเหรอวะปกติแล้วคนคนคุยกันเขา แค่หนึ่งสองสามนาทีมันก็เจอกันได้ปะ
ไม่เยอะ
ถูกปะ
ก็ถูก
เพราะตอนที่นี่คุยกับคนอื่นอ่ะ
มันโดนตัวเองเลยว่ะ
บางคนอยากอยู่กับ บางคนอยากอยู่กับเราเป็นชั่วโมงเลยนะเว้ยเอาดี
แล้วมันเอาพี่ไปเจอเขาเขามาเจอไหมน่ะ
ก็มาเมื่อวานเมื่อวานอ่ะก็มาแบบว่าก็มีแวะมาเจออะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีแบบเออก่อนจะไปพักอะไรเงี้ยเราก็อยากได้แบบ อะไรที่มันฮีลใจอะไรเงี้ยเข้าใจไหม คือคนอื่นอ่ะเข้ามาหาเยอะมากเลยนะรู้ป่ะตอนช่วงเนี้ยแต่แบบเราแบบว่าเลือกที่จะแบบ
ต้องบอกเขา
ไม่ปฏิเสธอะแบบว่าไม่คุยไม่อะไรเลยเดินหนีหรืออะไรเงี้ย
อืมปฏิเสธทุกคนเพื่อหาพี่แวนอย่างเดียว
ไม่น่าชอบเลยว่ะ
ดีจริงๆแล้วตอนนั้นบอกว่าไม่ชอบไม่สนใจ พี่ไปคุยกับเบมี่นะ
เฟยน้องก็ตอนแรกมันไม่ได้สนใจ
แล้วปีนมาเหยียบหน้า
อ่ะ
เดินเถอะ พูดมาด้วย เฮ้ย
ก็ตอนแรกมันไม่ได้สนใจอ่ะก็ดูนิสัยมันดี
แบบนี้แบบผู้
นั่นแหละ
พี่
หญิงชอบไปชอบคน
หนูว่าอย่าไป
พี่อ่ะ
เดิม
คิดอะไรเยอะเลยอยากทำอะไรก็ทำไปเลยนะ
พอดี
จริงมันต้องไปแคร์ใครหรอกแคร์ตัวเองดีที่สุด
มันก็ดูมันมันมันจะดูแบบมันจะดูแบบว่าเราไอ้นี่ไปเปล่าวะมันจะดูแบบ
เจอเธอ
ไม่รู้อ่ะพี่แค่คิดว่าตอนนี้ถ้าสมมติว่า ก็ตอนนี้พี่รู้สึกแล้วใช่ป่ะแล้วสมมติว่าแล้วเขาทำบ้างพี่จะรู้สึกพี่ก็คงรู้สึกแย่กว่าเดิมมันก็จะมีแต่เละไปกว่าเดิมเข้าใจใช่ป่ะ
อ้าว
ก็เลยคิดว่าตอนนี้ก็เลยนั่งคิดว่าแบบหรือถ้าเป็นเมื่อก่อนก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่จะก่อนที่จะเปลี่ยนสถานะเป็นคุยคนคุยกันอ่ะมันดีกว่าหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
นึกออกไหม
ไม่ดื้อจะ
แต่สถานะมัน กลับไปอย่างนี้เหรอมัน มันมีด้วยเหรอมีแต่คนก้าวหน้า
ก็เผื่อเขาอึดอัดอะไรอย่างนี้ไงมันจะได้แบบ
จะไปฝืนตัวเองทำไมอ่ะ
ไม่ต้องมันจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบว่าเหมือนเป็นหน้าที่อ่ะเข้าใจไหม
ถ้ารู้ว่า แต่ถ้าพี่มีความสุขกับการทำอะไรพี่ก็ทำไปเลยนะหนูว่า
ช่วยดูที่เต็มที่เลย
ใช่หนูอยาก หนูอยากให้พี่ทำแบบนั้นมากกว่า
จะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังว่าเรายังไม่ได้ทำ
ถูก บางทีโอกาสอะไรมามัน นานๆทีจะมาเราก็ต้องรีบคว้าไว้เราต้องรีบทำมัน
อันนี้หมายถึงคนที่แบบโผล่เข้ามาแล้วเราก็ปฏิเสธเขาออกไปอะเหรอ
อ่ะฮะ
มาเถอะ
เก็บไว้ทุกคน
น่ะทำไมสองคนนี้พูดไม่เหมือนกันเลยอะอะไรอะเราต้องเชื่อฝั่งไหนเนี่ย
ทำตามหัวใจพี่นั่นหนู
ใช่พี่เป็น
เธอ
ทุกคนมันก็ไม่เหมือนกันหรอกแต่มันก็แล้วแต่พี่อะว่าพี่รู้สึกยังไงอยากมีเขาหรือเปล่าหรือว่า พี่เลือกที่จะจริงจังกับคนเดียวจริงหรอ
ไม่มีสถานะแต่มีความรู้สึกเคยได้ยินไหมนะ อืม
ดูหนูดีคุยมากี่เดือนแล้วนะ อ๋อสิบเดือนแล้ว ยังไม่ได้ทุบเลยนะ
เออจะปีนึงแล้ว ใช่เหรอ
ใช่ ตอนนี้ป้ายังคิดว่าเป็นเพื่อนอยู่เลยอ่ะ
เดือนงั้นพี่พุดดิ้งก็ต้องนอนบ้างแล้วเนี่ย ไม่ต้องมีสถานะแม่งหรอก
ไม่ไม่ต้อง
หนูอยู่กับ
ก็ตอนเนี้ยมันกลายเป็นมีแล้วไงมันกลายเป็นว่าเป็นสถานะคนคุยไปแล้วไง วันนั้นกูไม่น่าเมาเลยอะแล้วไม่น่าคุยกับพี่โรเล็กเลยอะ
ตัวเล็กตัวเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
ก็นั่นแหละไม่งั้นวันนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาเรื่องป้าด้วยอะแล้วก็แบบ
ไม่เห็นมีประกันเลย
อืม
คือนะพี่ตอนเด็กมันไปฟ้องเหรอ
ไม่ใช่พี่โรเล็กเขาก็แบบว่าเหมือนวันนั้นพี่ดื่มกับพี่โรเล็กไงนั่งคุยนั่งจุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบทักไปเลยบอกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว แม่งแล้ว แล้วเมาด้วยไงวันนั้นมันก็เลยแบบของขึ้นอ่ะก็เลยแบบ
อืมเมาน้ำเดือนใช่ไหม
เออทั้งที่ เออ
เอาเดี๋ยวมันพูดไปแล้วคนอื่นได้ยินทำไงอ่ะ
มันก็ดีมั้งมันแต่มันดีคนละแบบแหละมั้งแต่แค่รู้สึกว่าแบบ เราไม่ควรคาดหวังละมั้งเนาะเอาจริงๆก็คือแบบ
ใช่
ปกติแล้วพวกนี้ก็มานั่งคิดเนี่ยว่าเออถ้าสมมุติว่าแบบ ตอนเนี้ยอยากไปพักก็คือไปพักเลยไม่ต้องบอกไม่ต้องอะไรตอนนี้ก็ก็ชิวๆใช้ชีวิตแบบอย่างเงี้ย
ใช่ใช้ชีวิตปกติไปเลยเหมือนที่พี่เป็นตลอดอะ
อืม
หนูกับพี่เดียวแทบจะไม่คุยกันเลยนะมีแต่ข้อความหากันบางวันก็ไม่เจอจัง
อืมเขาทำอะไรเขาฟาร์มเหรอ
ไม่รู้อ่ะ น่าจะดูกับเพื่อนหนูอยากให้เขาดูกับเพื่อน
สะดุดหิน
เออแสดงว่ามิเกลเธอไว้ใจแฟนเธอใช่ไหมน่ะ
ก็ใช่
อืมงั้นพี่พุดดิ้งก็ต้องไว้ใจพี่แวนไว้ใจแมว
เออ
ใช่หนูไว้ใจเขา
เรื่อง ไว้ใจพุดดิ้งไว้ใจอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นคนคุยพุดดิ้งก็แบบไม่ได้สามารถที่จะแบบอะไรมากได้ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าเขาจะแบบว่าไปจีบสาวหรืออะไรเพราะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดมันถ้าเขาทำอย่างนั้นจริงๆอ่ะเรารู้เราก็แค่ออกมาถูกปะล่ะแต่แค่มันเป็นอารมณ์แบบ เข้าใจใช่ไหม มันแบบ
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจอะไรอ่ะอธิบายไปหมดแล้วบางทีมันเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆพุดดิ้งแบบไม่ได้อยากได้อะไรมากมายเลยนะเว้ยกับการคุยกับใครสักคนน่ะก็ขอแค่แบบว่าก่อนจะไปพักหรืออะไรเออมาเจอกันหน่อยมาคุยกันหน่อยวันนี้เป็นยังไงบ้างพุดดิ้งเหนื่อยไหมแวนเหนื่อยไหมหรือเฟยเหนื่อยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยพอจะเข้าใจไหม
โอ้ย นั่นแหละ ถ้าปิดร้านกูก็เป็นอะตา
ประมาณนี้หรือว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็แค่แบบเออก็โยมบอกโทรมาบอกอันนี้นะหรืออะไรเงี้ยซึ่งบางทีมันก็แบบ มันก็ทำบ้างไม่ทำบ้างมันก็เลยกลายเป็นแบบ
งั้นนี่เขาเป็นกี่วันนะที่ไม่บอก
มิเกลทำอะไร
ที่เป็นกี่วันอะ
หนูเป็นแค่วันล่าสุดวันเดียว
เฮ้ยคนนี้หรือเปล่าที่จ้องหน้าพี่อ่ะ
ว้าย
เอ้า
ใช่คนนี้แหละ
ว่าให้ใครวะ
มันเป็นบ้าหรือเปล่าวะล่ะ
อะไรมิเกล
พี่โดมสวัสดีครับผม
เป็นบ้าเหรอ
ครับ
เป็นว่าอะไร มิเกลถืออะไรอ่ะ
ถือหัวใจ
เออไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรเลย
ไอ้มองไม่เห็นนะ
นึกว่าอยู่ที่เรียวซะแล้ว
พี่ทำอะไรกันน่ะ
ว่าง
ว่างเหรอ
อืมทำทรงว่าวุ่นอยู่ตอนนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทิม
ว่าไงครับ
คุยได้คุยได้กันเหรอคุยอะไรกันอ่ะ
ใช่ปัญหาหัวใจวัยรุ่นสิบ
คุยเรื่องสาว
ปัญหาหัวใจของเด็ก
หกขวบ
ครับผม
ครับผม
ๆปัญหาหัวใจของเด็ก จะไม่เข้าใจแฮะ
โอ้นี่มีปัญหาหัวใจด้วยเหรอเนี่ย
ไปดีกว่า
นั่งไหมล่ะพี่ดม
น่าจะไม่เข้าใจอะปัญหาหัวใจของเด็ก
นั่งมานั่งข้างๆหนูแม่ก็สวย
ทำไมล่ะอาจจะให้คำปรึกษาเด็กก็ได้
ยังไงอะยังไงยังไงอะ
มิเกลเล่าไป
มีคนมาจีบสี่คนจะเลือกคนไหนดีนะ
นั่งลง
จีบมิเกลเหรอ
จริงหรือเปล่า
สมมุติสมมุติ
จริงไหมเนี่ย
แต่ของไอเรียวเรื่องจริงเลยนะไม่ใช่สี่นะแต่สอง
อ๋อ
เอาดี
คน ของไอเรียวเรื่องจริงนะบอกก่อนอันเนี้ย
และโทรจริงนั่นน่ะ
บ้านแตกเนี่ย
เรื่องจริงนะมิเกลสี่คนไม่ไม่รู้จริงไม่จริงแต่ไอเรียวสองคนนะของจริงสามว่าถึงนะ
พี่เปลี่ยนผมทำไม
จริงๆเลยเนี่ย
สภาพ
เล่าไปมิเกลเล่าไป
ฮะ
มิเกลเล่าไป
ไม่มีหนูไม่ได้มีปัญหา พี่ต้องเล่า
อ้าว ของใครอ่ะของใครอันนี้ของใคร
ก็ที่หนูคุยกับพี่วันนั้นแหละพี่ดม
อ๋อโอเค
แล้วพี่มามองหน้าเพื่อนหนูทำไมเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ
มองมิเกลอะแหละ
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วไปถึงไหนแล้วอ่ะฮะ
ไม่ถึงไหนอะ
เท่าเดิมเหรอ
ถูก
เท่าเดิมปะวะ วันนั้นเราคุยกันตอนไหนนะ อ๋อก็คุยคุยวันนั้นก็คือก็อัพสถานะแบบเป็นคนคุยอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่แบบมันไม่เหมือนเดิมตรงที่แบบว่า
ชอบกอด
มันไม่เหมือนเดิมอะ
อ๋อ
หัวใจนะ
ไม่เหมือนเดิมหรือเธอเปลี่ยนไป
เย้ยหนักเลยนี่ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เนี่ยผู้ใหญ่ปรึกษาได้
มิเกลก็ผู้ใหญ่แล้ว
แป๊บหนึ่ง ผู้ใหญ่อะไรอะดูสิบห้า
อะไรนะห้าสิบ
สิบห้า
อ๋อ <laughs>
เออเห็นไหมการที่เราจะไปไหนมันเราต้องไม่ไปกับใครเว้ยต้องอยู่ให้เป็น ไปไหนกับใครสักคนนึงก็เกมสิครับน้องวอนมันแคบจะตายเนาะ ต่างคนต่างอยู่ง่ายสุดอยากเจอก็ไปหาเองแค่นั้นแหละ
ช่างมันไหมง่ายสุด
ไม่ต้องมาหาค่ะ
จริงๆ
ช่างมันไม่ได้มันก็คาใจดึง
เนี่ยเริ่มจากไอ้หัวม่วงนี่แม่งเลย
แบบนี้มันต้องเคลียร์เว้ย
ไม่พี่ พี่พี่แบบอยากทำอะไรพี่ก็ทำไปเลยนะ แค่นั้นเอง
พี่ต้องบอกเขาตรงๆ
ใช่ไม่ชอบอะไรในตัวเราก็บอกเราไปเลย
พี่ต้องพูดเยอะ บอกไปเลยว่าอยากให้มาฝันดีก่อนนอนมาเจอกันก่อนนอน
ใช่บอกมาเลย เวลามาแล้วก็ทักมาหาเราด้วยขอมาหาขอทักมาทุกวันก็บอกเขาไปเลย
เออ ถ้าไม่บอกก็เขาก็โง่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนี่
ใช่ผู้ชายมันโง่นะ
เฮ้อ
อะไรนะ
ผู้ชายมันโง่นะ
นายโง่ไหมนายโง่ไหมนายโง่ไหม
ต้องให้บอกอ่ะ
ไม่โง่หรอกครับอะไรนะ
ฝันดีอะบอกเป็นหรือเปล่า
แล้วนาย
ทักมา
อะไรว่าไง
ทักมาหรือเปล่าเด้ามา
นะ เด้ามา
ใช่เด้าเมืองมาก็ต้องทักมาหาเราเป็นทง
แดงเหลืองเนี่ย
อ๋
เอา
แรก
อ
ได้มา
อันนี้คิด
แต่ว่าแต่ถ้าสมมติเข้าเมืองมามันก็ทักมาแต่หมายถึงว่าแค่แบบ ก่อนจะไปพักอะไรอย่างเงี้ย
เนาะส่วนใหญ่ใครทักใครก่อน
ส่วนใหญ่เหรอถ้าถ้าถ้าใครเข้ามาก่อนก็ทักก่อนแหละถ้าถ้าเป็นแบบนั้นอะ
<laughs> ใครมาก่อน
มันก็น่ารักเออมุมมุมดีมันก็มีเพราะพุดดิ้งก็ไม่ได้พูดแต่มุมที่แบบแย่ๆของแวร์หรอกแต่แบบว่า มันก็แบบ เอิ่มมึง
เราไม่ควรจะไปไหนมาไหนกับใครเว้ย
เนี่ยพุดดิ้งถึงบอกไงเคยพี่พูดอยู่ตลอดตลอดเมื่อก่อนว่าเราไม่ควรมีความรักเว้ยพอเรามีความรักปุ๊บเราจะไม่เป็นตัวเองนึกออกใช่ปะ
ไอ้เกลก็เป็นแบบนี้มานานแล้ว
แล้วตอนนี้พุดดิ้งกำลังไม่เป็นตัวเองอยู่เพราะว่ามันกำลังเป็นแบบนี้แหละ
ไม่เป็นตอนนี้เพราะว่าเป็นของพี่แวนแล้ว
เกลยังไม่ไปไหนมาไหนกับหนุ่มเลย
ชัดเลย
ไม่เหมือนไปไหนมาไหนกับป๊า
ยังครับผมยังไม่รู้จีเลย
หรือกับลุงหรือกับเพื่อนหรือกับใครอะ
เอ้ย
ไม่รู้ในจีนเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ครับไม่
เมื่อกี้พูดมาแนว
หมายถึงว่าไม่รู้ จี พี เอส ครับ
แปลกๆ
ล้อเล่นครับอ้วน
ต้องเลยเบื่อก็ รู้หมดแล้วมั้ง
อ่ะเดี๋ยววันไป meeting เดี๋ยวเอาให้ดูเลยให้ดูหมดเลยเฟยไปเฟ
ก็นาย
ก็ชวนเขามาด้วยสิ
ยเอ้ยมิเกลไปป่ะ meeting ไปป่ะ
เออน้องมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อะไรนะเฟย
ชวนเขามาด้วยแมว
ไม่ทำอะไรเลย
ชวนทำไมไม่ได้คุยข้างนอกเฮ้ย
แมวเดือเธอ
น่ะ เออก็แล้วแต่เหอะก็คือมันไม่ได้คุยจะได้คุยให้ได้เลยใช่ปะ
แล้ว เนอะทำตามใจพี่เธอ มันไม่เกี่ยว
ไอ้เรื่องนั้นคุย
เออแล้วพี่ไม่รู้เป็นยังไงวะฟีนิสัยแบบชอบแบบว่าเป็นอะไรแล้วไม่พูดเข้าใจปะ
หมายถึงพี่หรือว่าพี่แวน
พี่อะ
หนูก็เป็น เป็นอะไรแล้วไม่ยอมพูดหนูก็เป็นเหมือนกัน
มันอายนะเว้ย
มันไม่ใส่ผู้หญิงเนี่ยแบบ อยากให้เขาสนใจอยากให้
ใช่ใช่อยากให้เขาสนใจอยากให้เขารู้เองอ่ะ
แต่เมื่อ วานอะ แต่เมื่อวานเสียจัดเลยรู้ป่ะเมื่อวานเสียจัดเลยก็คือแบบยอมพูดเลยอะยอมพิมพ์แบบอยากเจอหรือว่าแบบอยากอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะมันก็แบบไม่ได้เจออะแล้วเราก็เจอแบบเพื่อนเพื่อนเขาบางคนเออมาหามาหามาหาแบบ
แต่เขา
เพื่อนที่สนิทที่ในเรือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบ ไอ้เหี้ยหรือว่าแบบ เราเราผิดที่จริงๆวะ
หนูว่าพี่ทำถูกนะ แบบว่าคิดอะไรก็บอกเขาไป จะได้ไม่ต้องเดินนานด้วย
พูดกันน้อย
มันไม่เสียฟอร์มดอก
นั่นแหละช่างมันเถอะไป
ช่างได้ไงมันต้องเคลียร์
ได้ระบายแล้วไงก็โอเคแล้วตอนนี้โอเคแล้วพุดดิ้งไม่ค่อยอยากแบบว่า เอาจริงๆนะแบบถ้าบอยไปพูดปุ๊บเดี๋ยวแม่งก็หงุดหงิดอีกเดี๋ยวแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้แบบเข้าใจใช่ป่ะว่าวันวันหนึ่งมันก็เหนื่อยกันแล้วอะเหนื่อยมากพอแล้วต้องมานั่งแบบปวดหัวอะไรพวกนี้อีกอะ
เอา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 
แล้วเคยพิมพ์ไปบอกว่าคิดถึงไหม
ไม่เคยพูดตรง
โอ้
ๆเอาก็คิดถึงก็บอกว่าหิวข้าวไงก็รู้กันอยู่แล้วอะหิวข้าวก็คือคิดถึงไง
ถ้าบอกว่าคิดถึงน่าจะดีกว่า ใช่
เป๊
บอกลองบอกดูไหมหนึ่งวันนี้ หรือว่าพิมพ์ไปว่าแปดห้าก็ได้
แปดห้าเคยพิมพ์แล้ว
ไม่ไม่เข้ามาอยู่กับหนูหรอกเนี่ยเนี่ยอยู่กับใครบ้าง
ครั้งเดียว แต่คิดว่าไม่รู้อ่ะ
แล้วเขาเข้าใจไหม
ก็เข้าใจอยู่
ก็ถือว่ายังฉลาดอยู่
ไปกันสองคนไหมล่ะ
นี่มีซ้อมไหมครับเต้าอ้วน ไม่รู้อ่ะ
เข้าไปกันสามคน
รู้กันแค่นี้
ทำรายการ
ใช่รู้กันแค่นี้
แก๊งฟันน้ำนม
บานน้ำนม
สวัสดีครับผม
ครับผม
เมื่อกี้พาจืดไปจีบสาวแลนชมพูมา
เอาดี
เออมาไปถามเขาว่าแก๊งอะไร เขาก็ เออเขาก็บอกมันว่า ไม่เสือก
แก๊งไม่เสือก
เขาบอกแบบเนี้ย
มันมีไม่ใช่หนวดแก๊งเนี่ย
มันร้องไห้ไปแล้วไอ้จืด
แล้วให้ทำไม
เขาบอกมันว่าไม่เสือก
ดีนะ
ฮะ
ควรโดนนะ
<laughs> ล้อเล่นผู้ชายเอามันไปแกล้งเฉยๆว่าจีบไปถามดิแก๊งดิแก๊งอะไรไม่เสือกมันโวยวายใหญ่เลยเฮียพี่เขาพูดงั้นผมได้ไงวะพี่ <laughs> เฮียคือแม่แม่เขาซื้อมือเลยสัส
มันยังอยู่ไหมแก๊งไม่เสือก
มีอยู่แก๊งเขาคนเยอะแต่ว่าเขา รับใช้ชาติอยู่มั้ง
ทำอะไรกันดีอ่ะ
ไอ้ซอไปไหนอะไอ้ซอไปไหนนี่เพื่อนไอ้ซอ
ตามตามหัวใจพี่ซอหยุด พี่ซอไม่มา
ทำตามหัวใจเหรอวะ
ทำตามหัวใจก็น่าเหนื่อย
สะส่งมุกแม่ไม่เล่น
กูยังไม่มีแฟนเลยกูไม่มีใคร
ทำตามหัวใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
มีโทรศัพท์แล้วพูดว่า
แล้วหาเบอร์พี่แวน แล้วก็โทรไป ตูดตูดตูดว่าไงครับ คิดถึงครับนะลูก โอ้พรุ่งนี้เรื่อง โทรไปด้วย โทรไปสิครับผม โอ้ย
ที่ไม่แล้วก็จะกอดฉัน น่านะ